พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพวงมาลาหลวงและพวงมาลาพระพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์วางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ที่ศาลาชวานุเคราะห์วัดพุทธภูมิพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญพวงมาลาหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์จำนวน สิบสอง พวง วางหน้าหีบศพ สิบตำรวจตรีนันทยศชูดวง ผบ.หมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสิบห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ตำแหน่งผบ.หมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ สังกัดชุดเฝ้าตรวจ สี่สี่หนึ่งศูนย์ ที่เสียชีวิตขณะนำกำลังเจ้าหน้าที่ สอง นาย โดยรถจักรยานยนต์ออกสืบสวนหาข่าว และตรวจสอบเสาสัญญาณโทรศัพท์ ในพื้นที่ตำบลกายูคละ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุค่ะ คนร้ายได้ลอบวางระเบิดบริเวณหัวสะพานบ้านตออนะคะ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกายูคละ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนายค่ะ คือ สิบตำรวจตรีนันทยศชูดวง อายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลแว้ง และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา และ สิบตำรวจตรีรามวรุษโอกาส อายุ ยี่สิบสี่ ปี ได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองและครอบครัวร่วมพิธี การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ